ซินเจียอยู่อีซินนี้ห้วยชัยค่ะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฝ่าชัยค่ะ สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ ตรุษจีนค่ะ วันนี้เราจะทำค่ะ ต้มไก่นะคะ เพื่อที่จะไหว้เจ้าพรุ่งนี้นะคะ ต้มไก่ยังไงไม่ให้หนังเละนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างไก่เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไก่มาวางจ้า แล้วก็ใช้เกลือป่นนะคะ ใช้เกลือป่นค่ะ ค่อยๆนะคะ ทาไปที่ตัวไก่ค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ อันนี้เป็นไก่ที่เขาทำมาแล้วนะคะ สำเร็จค่ะ ทาให้ทั่วตัวไก่ทั้งสองตัวเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะนี่นางยุ่ยแล้ว เครื่องในก็เหมือนกันนะคะ ใช้เกลือคลุกๆเคล้าค่ะ ก็นำไก่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ตอนที่น้ำมันยังแบบแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ให้ท่วมตัวไก่นะคะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟค่ะ ก็จะนับจากตัวที่เราตั้งแต่ตั้งน้ำไปนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ไปดูตอนที่สุกแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ไก่นี้เปื่อยมากนะคะ เอ่อ เวลาต้มไก่สำหรับไหว้เจ้าค่ะ ใช้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงพอค่ะ เดี๋ยวพอเวลาที่เรายกลงแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ เพื่อให้มันระอุอยู่ในตัวค่ะ
เกลือก็ใส่แค่
ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะที่น้ำซุปค่ะ
ทีนี้นะครับเป็นหนึ่งสองช้อนแกงนะครับครึ่งช้อนแกง เรารอน้ำ
ฝานะคะ รอน้ำเดือด เราก็จะใส่พวกเครื่องในลงไปค่ะ พอใส่เครื่องในลงไปตอนที่น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีฟองนะคะ เราก็ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ แล้วก็พอค่อยๆช้อนฟองออก เปิดฝาหม้อทุกห้านาทีนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ เพื่อเอาน้ำซุป เวลาเราต้มไก่เนี่ย เราสามารถเอาน้ำซุปไปต้มอย่างอื่นได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนค่ะ นี่ค่ะ จะหลังจากที่น้ำเดือดนะคะ เราก็จะซ้อนฟองออกค่ะ แล้วก็ลดไฟให้เหลือเป็นไฟแบบกลางๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับอ่อนมากค่ะ นี่นะคะ ซ้อนฟองพวกนี้ออกเลยค่ะ อุ้ย ใจ ว้าย ตกใจค่ะ อีกหม้อนึงเราจะต้มแบบว่าลวก ลวกก่อนนะคะ ลวกไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าอันไหนมันจะหนังสวยกว่ากันค่ะ เอาน้ำมัน เอาน้ำมันเก็บไว้นะคะ เราจะต้มสองอย่างเปรียบเทียบกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมามัด มัดไก่แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะว่าเดี๋ยวเราจะจุ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ เพื่อให้หนังเนี่ยค่ะ มันตึงตัวกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ผูกเชือกเพื่อให้ยกง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรายกขึ้นนะคะ ทำทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ ขึ้นมานะคะ เมื่อครบ ยี่สิบห้า ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาค่ะ นะคะ แล้วก็ต้มต่อประมาณ อ่า ปิดไม่ได้ นะคะ ต้มต่อประมาณ อ่า ครึ่งชั่วโมงค่ะ เร่งให้เป็นไฟกลางนะคะ เบาให้เป็นไฟแบบกลางค่ะ กลาง ไม่ต้องร้อนจัดค่ะ สำหรับหม้อนี้นะคะ หลังจากต้มไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ อ่า ยี่สิบ นาที แล้วก็เอาเครื่องในลงนะคะ แล้วก็ต้มต่ออีกสิบนาทีค่ะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ แช่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อให้เขามีความสุกเข้าไปในตัวอีกนะคะ ซ้อนมันนะคะ ที่มันแบบลอยอยู่ ออกเลยจ้ะ เวลายกไก่ขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่ติดตัวไก่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟค่ะ เนี่ยค่ะ พอเรายกปุ๊บน้ำมันก็จะออกจากตูดมานะคะ ปิดไฟเลยจ้ะ ทิ้งเขาไว้นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ส่วนหม้อนี้นะคะ ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วจ้า แล้วก็ยกไก่ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นกันเลยจ้า ใส่แต่เป็นน้ำเย็นนะคะ เราแช่น้ำเย็นไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แช่ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ยกไก่ขึ้นเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่นะคะ ไปแขวนตากไว้ค่ะ นะคะ วางนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตากห้อยนะคะ ทำให้มันแห้ง เดี๋ยวเราน้ำมันนะคะ ที่ได้จากการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่เราซ้อน ซ้อนมาจากที่เราต้มอะค่ะ นี่นะคะ ราดไปบนตัวไก่เลยค่ะ ไก่เขาก็จะมีความเงางามค่ะ ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากค่ะ หยดไว้เลยนะคะ นี่นะคะ หยดไว้นะคะ ให้เขาแห้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ใช่ให้แมวนะ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวห้ามกินนะ เหมียวเหมียวเรากินปลานะ ไม่ใช่ของเหมียวเหมียวนะ เหมียวเหมียวจะรู้เรื่องไหม ดูแล้วจะกินไก่ของแม่ไหมเนี่ย แอบดูไก่ซิยังอยู่ดีไหม โอ้ยังอยู่ดีค่ะ <laughs> แอบดูไก่ของเรานะคะ ยังอยู่ดีไหมนะคะ แมวไม่กินนะคะ เดี๋ยวทอดปลาให้แมวกินค่ะนะคะ หนังก็ไม่แตกนะคะ แบบนี้ นะคะ ดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะคะ ก็สวยอยู่ค่ะ ไม่แตกนะคะ ค่ะ ไก่ที่เรา จุ่มนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยค่ะ ให้น้ำออกจากตูดให้หมดเลยนะจ๊ะ นี้หนังแตกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะไป ดองน้ำเย็นค่ะ นอกน้ำเย็นกันเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเหมือนกันค่ะ ใส่น้ำเย็นกันไปเลย ห้าถึงสิบนาทีแล้วเราก็นี่นะคะ ไก่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราทำการจุ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ เราก็เอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ชโลมน้ำมันค่ะ นะคะ น้ำมันไก่ที่เราซ้อนไว้นะคะ ก็จะสวยๆประมาณนี้เลย นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมี แตกที่หลังนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไปกลับเขานะคะ กลัวว่าเขาจะไม่สุกข้างในค่ะนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีแตกเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องสุกข้างในนะคะ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงค่ะนะคะ นะคะชโลมน้ำมันไว้เขาก็จะมีความเงาอย่างนี้เลยค่ะ ตากไว้เลยนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
ตายแล้วตายแล้วพี่พี่ตายเป็นแบบว่าดวงวิญญาณ
อ่า ไก่ของเราค่ะ หลังจากที่เราแขวนไว้จนแบบว่าแห้งดีแล้วนะคะ สามชั่วโมงค่ะ เราก็เอามาวางในถาดเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็แต้มสีนะคะ แต้มสีพ่อบ้านเป็นคนแต้มนะคะ กับลูกชายค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการต้มไก่ยังไงไม่ให้หนังแตกนะคะ ค่ะ ก็ทำให้ดูทั้งสองวิธีแล้วค่ะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ